อธิบายเพิ่มเติมความรู้ ภาษาพูด ภาษาเขียน ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลาง เป็นภาษาที่บุคคลในสังคมไทย ร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีใช้ขึ้น เพื่อใช้ในราชการและสื่อสารทั่วไปในหมู่คนไทยทั่วประเทศ สิ่งที่ควรศึกษาในภาษาไทยมาตรฐาน คือ ภาษาพูดและภาษาเขียน ซึ่งมีลักษณะดังนี้ ภาษาพูด 1. ภาษาที่ใช้สื่อสารกันด้วยการพูด 2. เน้นการพูดสร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง ไม่นิยมใช้ภาษาเขียนในภาษาพูด ยกเว้นการกล่าวอ้างถึง 3. ไม่เคร่งครัดการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษามากนัก 4. ใช้ภาษาให้ถูกต้อง คำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์ สถานที่ และบุคคล 5. เน้นการใช้ถ้อยคำสุภาพ มาดูภาษาเขียนบ้างนะครับ ภาษาเขียน 1. ภาษาที่ใช้สื่อสารกันด้วยการเขียนเป็นตัวหนังสือ และตัวเลขแทนการพูด 2. การใช้ภาษาพูดปะปนในภาษาเขียนได้ในบางลักษณะ เช่น นิทาน นิยาย เรื่องสั้น หนังสือพิมพ์ และอื่นๆ 3. เคร่งครัดการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษา 4. ใช้ภาษาให้ถูกต้อง คำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์ สถานที่ และบุคคล 5. เน้นการใช้ถ้อยคำสุภาพ ดูหน้าต่อไปนะครับ ตัวอย่าง ภาษาพูด แม่โทรมาอยากพูดด้วย ภาษาเขียน คุณแม่โทรศัพท์มาต้องการพูดด้วย ภาษาพูด กินข้าวผัดดีกว่านะ ภาษาเขียน รับประทานข้าวผัดกันดีกว่า ภาษาพูด ตู่ลื่นพรืดหงายท้องผลึ่งเลย ภาษาเขียน ตู่ลื่นล้มหงายท้องทันที ภาษาพูด ไม้ดอกในไทยมีเยอะมาก ภาษาเขียน ไม้ดอกในประเทศไทยมีหลากหลายพันธุ์ ภาษาพูด เด็กพวกนั้นทำงานตัวเป็นเกลียว ภาษาเขียน เด็กกลุ่มนั้นขยันมาก